ประธานกกต.แถลงผลงานครบรอบ 17 ปี เตรียมความพร้อมการพัฒนาประชาธิปไตยสู่การเลือกตั้ง ติดตามข่าวนี้พร้อมกับข่าวอื่นในรอบวันในชีพจรข่าวค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมเรียก 61 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมหาทางรับมือปัญหาเด็กแว้นระยะยาวเชื่อโทษเบาคนผิดไม่กลัวเตรียมแก้กฎหมายเพิ่มโทษ เครือสหพัฒน์เตรียมจัดงานสหกรุ๊ปแฟร์นำสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า 1,000 รายการจำหน่ายในราคาพิเศษระหว่างวันที่ 25-28 มิถุนายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ประธานกกต.แถลงผลงานครบรอบวันสถาปนาสำนักงานกกต. 17 ปีเตรียมความพร้อมการพัฒนาประชาธิปไตยนำไปสู่การเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรม กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมนำภาพยนตร์ไทย 7 เรื่องฉายในเทศกาลภาพยนตร์ไทยในสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ 25-27 มิถุนายนนี้เพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม วันพรุ่งนี้ 9 มิถุนายนสำนักงานเขตยานนาวาร่วมกับวัดด่านพระราม 3 จัดพิธีอัฐมีบูชาแห่ขบวนพระปางดับทุกข์ให้ประชาชนสักการะบูชา กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เร่งพัฒนาศักยภาพสตรีตามวิถีอิสลามใน 14 จังหวัดภาคใต้ให้มีความเข้มแข็งเป็นผู้นำที่สังคมยอมรับ กรมการแพทย์เร่งพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์จำนวน 160 คนจาก 9 ประเทศในภูมิภาคอาเซียนฝึกอบรมหลักสูตรด้านมะเร็งหลังพบประชาชนในอาเซียนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกว่า 500,000 คนต่อปี โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจัดกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมและพิษภัยยาเสพติดเพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงโทษยาเสพติดโดยมีพระมหาสมปองตลปุตโตเป็นวิทยากรให้ความรู้ผ่านหลักคำสอนของพุทธศาสนาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน